เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved แล้วนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ได้เวลาแล้วที่เราจะไปจับไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับผม มีชื่อว่า Diplocaulus นะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะจับไม่ยากเท่าไหร่มั้ง แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่เราจับมาเมื่อ part ที่แล้วก็ผมหาเจอเลยครับ เจอระหว่างทางที่วิ่งกลับมาบ้านนี่แหละ แสดงว่ามันกระเด็นมาไกลแบบสุดๆเลยนะเนี่ย ผมก็เลยได้ตั้งชื่อกับมันว่าโจและเจนนะครับ เป็นเพศผู้เพศเมียกันพอดีเลยเนี่ย อะไรจะบังเอิญเหมาะเจาะขนาดนี้แล้วก็มีคำสั่งนะครับให้มันสามารถนั่งแล้วก็ยืนได้ครับ โดยการกดตรงนี้เลยครับผมให้ยืน แล้วก็กด E ค้างเอาไว้แล้วก็เลือกให้มันนั่งได้นี่ครับ มันก็จะดูน่ารักมากขึ้น ผมแนะนำว่าให้ไปตั้งไว้บริเวณทางเข้าหน้าประตูนะครับ2อันจะเท่มากๆเลย โอเค ทีนี้ก็ก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวขึ้นด้านบนก่อนดีกว่า ผมว่าผมจะไปเล่นกับเอเลน่าหน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นกับเอเลน่ามาก็ประมาณ 2-3 part แล้วแหละ ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะได้มาเอา sedative เพิ่มด้วยครับผม เอเลน่ากับนาธานเป็นไงบ้าง เล่นก่อน มีโยกย้ายซ้ายขวา ตีงกาให้ดูหน่อย โอ้ไม่ยอมตีงกาด้วย กระโดดธรรมดาอย่างนี้มันกระจอกเกินไป ตัวนี้ตีงกาได้ไหม ไม่ได้ครับ แค่ยกมือสวัสดีธรรมดาเกิน เอามาแค่5ขวดก็พอนะครับ น่าจะพออยู่ ของเก่ารู้สึกว่าจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ2เป็น7โอเคครับ ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ รู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะจับด้วยเนื้อน่องนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เอาตัวอะไรไปดี ตัวไหนดีนะ เอาเป็นกะทิไปแล้วกันครับผม กะทินี่ไม่ได้ออกโรงมานานแล้ว ไปโชว์ความสวยงามหน่อย มีความสวยเป็นต่อนะครับ speed อะไรพวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่ เลเวลตอนนี้ก็ยัง up ได้อีกนี่ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ เพิ่มอะไรดี เพิ่มเป็น speed ไปแล้วกัน speed ตอนนี้ไป 124 เดี๋ยวตัวไหนอยู่ด้านหน้านี่ค่ายหมด ไม่รู้เหมือนกันว่า damage เราจะแรงหรือเปล่า เมื่อก่อนตอนแรกมันไม่ได้ทำค่าสลบนะครับ ค่าสลบเพิ่งมาขึ้นตอนหลัง อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนี้เวลาพ่นพลังไฟไปนะครับ ติดน้ำแข็งขึ้นมาด้วย เมื่อก่อนยังไม่มี แต่คาโร่ธาตุพิษตัวนี้นี่ ผมโจมตีไปตั้งหลายทีไม่ตายง่ายเนี่ย damage เราเบาขนาดนั้นเลยวะ กัดธรรมดาแล้วกัน ลองกัดธรรมดาดู โอเค ได้อยู่ ถ้ากัดธรรมดาเข้าอยู่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเทเลเบิร์ด เทเลเบิร์ด the Flash จัดไปหนึ่งที ยังไม่ตายต้อง2ที reload ต่อเลย damage เราเบาไปนิดนึง น่าเสียดาย แป๊บเดียวเหนื่อยเลยครับ ทำไมตัวนี้ค่าพลังมันกากอย่างนี้วะเนี่ย stamina อยู่ที่712เอง โชคดียังไปไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวลงจอดพักเหนื่อยแป๊บนึงครับ ผมว่าเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาตัวนี้ไปดีกว่า ไม่งั้นไม่ถึงแน่นอน พี่เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวเป็นมาย่าไปดีกว่า มาย่าน่าจะดีกว่าเยอะ เอามาจอดเก็บก่อนครับ โอ้โหนี่ขนาดบินกลับมานิดเดียวนี่ยังหอบเลย ถ้าจะให้ดีต้องไปจับตัวใหม่เพราะว่าตอนที่ผมไปจับมานี่มันเลเวลน้อยเกินไปนะครับ ก็เลยได้ค่าพลังไม่ค่อยดี โอเคจอดไว้อย่างนี้ แล้วก็มาใช้เป็นมาย่าแทน เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงแหล่งนะครับที่เราจะสามารถหามันได้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะหายากหรือเปล่านะ ตรงนี้มีหรือเปล่าโอ้โห งูเงี้ยวเขี้ยวขอเพียบไปหมดเลย น่าจะเป็นแหล่งน้ำที่อันตรายที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราจะเป็นที่จะต้องจอดมังกรนะครับไว้ในจุดที่ปลอดภัยก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนจะปลอดภัยด้านนู้นก็มีออร์คด้วย แย่แย่แย่ เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ย มีแบบสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายนะครับเยอะไปหมดเลย จอดไว้ริมชายหาดก็แล้วกันน่าจะปลอดภัยกว่าครับ โอเคเอาไว้ตรงนี้แหละ เอาไว้ใกล้ๆกับฉลามหินนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปเก็บบ้านเลย เดี๋ยวเซตเป็น aggressive ไปด้วย เผื่อมีตัวอะไรมาอยู่ใกล้ๆนะครับมันจะได้โจมตีเลยครับผม ทีนี้ก็ไปตามหา Diplocaulus กันเลยครับ ผมว่าน่าจะหาได้สักตัวนึงแหละ วิ่งกันไปหลีกเลี่ยงแชมเปี้ยนซาโก้ก็พอนะครับเพราะว่าเลือดมันเยอะเกินไป แล้วก็บางทีเราอาจจะโดนปิงเกาะก็ได้นะไม่แน่อุ้ยอันนี้จระเข้อะไรเนี่ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เป็น Apex แน่นอนเลยครับตัวนี้ Apex ซาโก้ครับเลเวล 4450 น่าจะโดนแชมเปี้ยนซาโก้ฆ่าชัวร์ๆไอ้เจ้าตัวนั้นอยู่ไหน ตรงนี้ยังมองไม่เห็นเลย อันนี้อะไรหุ้ยอันนี้งูเดี๋ยวจัดการงูก่อนครับยิงไปก่อนหนึ่งที เป็นไงเป็นไง อีกสักทีหนึ่งหนีเหรอหนีเหรอเข้ามาเข้ามาอุ้ยทำไมสลบยากงี้เนี่ยจัดไปเรียบร้อย แสดงว่าสลบไม่ได้แน่นอนตั้งหลายทีกว่าจะตายครับ เดี๋ยวต้องช่วยกันดูนิดนึงครับผม ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอันนั้นอะไรวิ่งอยู่อูพี่หมูพี่หมูวิ่งไวมาก ตรงนี้ยังไม่มีเจอแต่กบกับงู โอ้โห ด้านนู้นอะไรแดงๆเนี่ย น่าจะเป็นออร์คมั้ง ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ หายากแน่ๆต้องดำน้ำดูดำน้ำก็ไม่มี มันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย ตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับผม เดี๋ยวลองขึ้นมาดูจุดที่ไม่มีน้ำดูบ้าง เผื่อมันจะเดินขึ้นมาอุ้ยตรงนี้มีแบบโอ้โห สวยดีครับ จุดตรงนี้ผมเพิ่งมาเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ย มีเป็นต้น Spacey Egg ให้ด้วยครับผม เวลาเราเก็บเราก็จะได้เป็น Spacey Egg Plant นะครับใครอยากจะเอาไปปลูกก็ได้เอาไว้ป้องกันบ้านได้ครับ ป้องกันพวกไดโนเสาร์ทั่วไปอะไรพวกนี้ ให้มันไม่มาโจมตีเรา ผมจะหาเจ้าตัวนี้จากที่ไหนเนี่ย ผมวิ่งมารอบนึงแล้วยังไม่เจอ แต่ก็ยังดูไม่ทั่วเท่าไหร่นะ โอ้พาราเซอร์กระทืบกับงูใหญ่เลย เดี๋ยวใครที่มันตีกันนี่ก็ปล่อยไป เราอย่าไปยุ่งครับไม่ใช่เรื่องของเราตอนนี้ผมก็เดินตามหาทั่วเลยครับยังไม่เจอเลยครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปซ่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย บนบกนี่มองแทบไม่เห็นเลยครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวมันจะใหญ่หรือเปล่า ถ้ามันตัวเล็กมากๆนี่บอกได้เลยว่า ผมหามันไม่เจอแน่นอนครับเพราะว่าตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โหลำบากเลยตัวนี้ ไอจับคงไม่ยากเท่าไหร่มั้งแต่ว่าหายากเหลือเกิน ด้านหน้านั้นอะไรเนี่ยจระเข้ใช่ไหมเป็นจระเข้นะครับส่วนมากจะเจอแต่จระเข้ แล้วตามบริเวณนี้คิดดูดิมันจะมีแบบพวกย่งพวกหญ้านะครับปิดเต็มไปหมดเลยแล้วก็แสงเงาอีก มันยิ่งมองยากเข้าไปใหญ่ เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่เจอก็ไม่เอาเลยครับเปลี่ยนตัวอื่นดีกว่าไม่จับแล้ว หายากมากๆในน้ำมีหรือเปล่าเนี่ย ดำน้ำดูก็แล้วไม่มีเจอแต่ปิรันย่า ขอให้เจอขอให้เจอ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ไม่มีเลยครับ อยู่ในหญ้านี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ในหญ้าตรงนี้ก็ไม่มีครับผม ผมเจอแต่แชมเปี้ยนซาโก้ นี่อะไรเนี่ยอันนี้งู เฮ้ยงูกำลังกัดตัวอะไรอยู่วะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนงูจะเข้ามาทางเรานะครับใช่หรือเปล่าต้องจัดการก่อนยิงไป มาไหมมาไหม มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาเลยจัดให้ได้มาดิมา เข้ามาสลบไปแล้วมั้งฆ่าให้ตายเลยครับอ๋อไอตัวนี้เป็นเอเปกนะครับไททันโอโบอานะครับผม เอาให้ตายเอาให้ตาย เดี๋ยวมันขึ้นมาสู้กับเราอีกจัดการไปเลย เรียบร้อยไป โอเคแล้วก็เดินหาเจ้าตัวนั้นกันต่อเลยครับ มันต้องเจอสักที่หนึ่ง มีแต่งูโอ้โห งูเยอะมากสายพันธุ์เดอะแฟตด้วย อยู่ไหนอยู่ไหน ตรงนี้ก็ไม่มีเจอแต่ไข่เก็บไข่มาก่อนแล้วกันอันนี้เป็นไข่งูนะครับ ไอตัวใหม่ตัวนี้ทำไมมันหายากอย่างนี้วะเนี่ย งูนี่โคตรไวเลย ใต้น้ำมีหรือเปล่าเฮ้ยเจอตัวหนึ่งครับผมโอ้มาซ่อนอยู่ใต้น้ำ หรือว่าเพิ่งขึ้นมา อ๋อเพิ่งขึ้นมาเนี่ยโอเค เลเวล550นะครับได้อยู่ อย่าเพิ่งไปไหนพี่ตามหามานานแล้วน้องจัดไปหนึ่งทีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้งูไอ้งูเพิ่งเจอหายากด้วยเพิ่งเจอตัวเดียวนี่แหละหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดดิว่าโอ้โหไอ้งูแม่งตายยากด้วยงูตัวนี้ งูบ้าบออะไรวะเนี่ยตายดิตายดิเร็ว เอาเฮ้ยไอ้ตัวนั้นตายแล้ว ตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหอยากจะร้องไห้ กว่าจะเจอมึงมาฆ่าได้ ไอ้บ้าเอ้ย ผมว่าผมต้องใช้หลวงพี่ไซตามะนะครับ แทงมันไม่ตายแบบนี้ลำบาก โอเค เดี๋ยวขอลองหาดูอีกสักรอบหนึ่งครับผม ผมว่ามันน่าจะมีหลายตัวแต่ว่าโดนฆ่าไปแน่นอนเลย เพราะว่าดูแล้วตัวมันก็ ไม่ได้จะเล็กมากเท่าไหร่นะครับสามารถมองเห็นได้อยู่ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน ยังไงรอบนี้ก็ต้องจับได้ ตรงนี้ยังไม่มี ตามหาเรื่อยๆด้านในนี้มีไหม งูอีกแล้วเหรอเสียบไปเพราะมันคนเดียวเลยทำให้เราจับไม่ได้นะครับไม่งั้นผมก็จับได้ไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ดอกเดียวสลบเลยนะครับผม ตรงนี้พับเพจปล่อยไปเอาละครับในที่สุดผมก็หาอีกหนึ่งตัวเจอนะครับรู้สึกว่าจะมองยากเหลือเกินเนี่ยสีมันค่อนข้างแบบ จะกลมกลืนนะครับกับธรรมชาติมากเลยเดี๋ยวจับมันกันเลยดีกว่านะครับยิงช่วงตัวไปโอเค ลูกเดียวสลบนะครับผม แล้วก็ตามด้วย sedative ไปเลยครับ จัดไป แล้วก็ต่อด้วยเนื้อน่องเลย เนื้อน่องมีน้อยไปนิดนึง ใช้เนื้อธรรมดาต่อเลยครับผม ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการ taming อยู่แล้ว ขึ้นมาก็ทีละนิดทีละหน่อยนะครับสำหรับเนื้อธรรมดา taming effect อยู่ที่ 97% นะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะได้แล้วนะครับเรียบร้อยครับผมเราจับ Diplocaulus ได้แล้วโอเค ขี่ได้เลยหรือเปล่าเนี่ย ขี่ดิขี่ดิ ทำไมไม่ยอมขี่ก็ไม่รู้ มันมีการแบบว่า ดูดออกซิเจนมาใส่เราได้ด้วยนะครับใช้ในกรณีแบบเราดำน้ำอะไรแบบเนี้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ยอมเดินมาหาผมเนี่ยเดินมาเดินมาเร็ว ตัวก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมผมขี่มันไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ มันจะต้องขี่ยังไง ผมเห็นในตัวอย่างมันขี่ได้ด้วยนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามันขึ้นมาก่อนครับผม ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาทางนี้ เห็นในตัวอย่างมันเกาะมาได้ โอ้เดินช้ามาก speed ของไอ้ตัวนี้นี่ช้าแบบสุดๆเลยครับผม ตามมาตามมา ผมลองหา saddle ดูแล้วไม่มีนะ ไม่มี saddle ของมันครับ แล้วเราจะขี่มันยังไงเนี่ย ตรงไหนเมนูขี่เมนูขี่ไม่มี มีการเอาออกซิเจนอยู่ หรือว่าเราจะขี่มันได้เฉพาะในน้ำก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองลากมันลงน้ำดูก่อนนะครับ ตามพี่มาตามพี่มา มาลงน้ำทางด้านนี้เลย ตามมาตามมา แล้วเดินโคตรช้าเลย เดี๋ยวระหว่างทางนี้ต้องเคลียร์พื้นที่ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายซะก่อนจัดไปแชมเปี้ยนซาโก้เอาให้หมดฆ่าไป ไปเพิ่ม speed ให้เจ้าตัวนี้ก่อน เดินช้าเกินไปขี้เกียจรอละ อัด speed ไปเลยครับ speed รัวๆ speed ตอนนี้อยู่ที่197ตามมาตามมา น่าจะขี่ได้เฉพาะเวลาอยู่ในน้ำแหละ ตามพี่มาตามพี่มา ขี่ดิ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 อุ้ยไม่ยอมขี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิรันย่าปิรันย่า อุ้ยจะช่วยไงดีวะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันก็พอสู้กับปลาปิรันย่าได้อยู่ครับผม ไม่กล้าจะเสียบกลัวแบบไปโดนมันเดี๋ยวมันตายซะก่อนสู้ไปสู้ไปอย่าไปยอมแพ้มันจัดการจัดการได้อะไรดีมาก สุดยอดครับ ฆ่าปิรันย่าได้แบบสบายกระจุยไป เหลืออีก2ตัวตัวสุดท้าย กัดไปกัดไปแล้วตัวสุดท้ายแล้ว กัดดิกัดดิหรือว่าเราจะต้องลุยเองพี่จัดการเองเรียบร้อยครับเลเวล 1,900 ทำไมขี่ไม่ได้วะเนี่ยอ๋อต้องกด E ค้างไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับขี่ได้แล้วครับผม ขี่ได้แค่ในน้ำเท่านั้นอย่ายุ่งอย่ายุ่งปิรันย่ามายุ่งอีก กัดไปกัดไปกัดไปโอ้โหกัดไม่ยอมตายสักที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่มน้ำหนักไปก่อน อัดน้ำหนักแล้วก็ damage ไป โอเคประมาณนี้ก็เคลื่อนไหวได้แล้วครับ เฮ้ยเวลาอยู่ในน้ำนี่ไวเลย ไวใช้ได้ไวใช้ได้ โอเค แต่ว่าการขึ้นที่สูงเวลาอยู่ในน้ำนี่ขึ้นยากนะครับ มันจะออกแบบว่า แนวดิ่งลำบากนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการปิรันย่าตัวนี้ก่อน กัดไม่โดนว่ะจัดการเองดิลุยไปลุยไป เราบังคับนี่ไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่ ขนาดมันลุยเองนี่มันยังกัดปลาปิรันย่าไม่โดนเลยคิดดูดิ วนกันอยู่นั่นแหละ <laughs> วนกัน3 ปี3 ชาติก็ยังแบบกัดกันไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องช่วยเลยครับจัดไปนี่เหลืออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวใช่ไหมหมดยัง โอเคหมดแล้วครับ เมื่อกี้เราแทงไปโดนแค่2ตัวไม่ใช่เหรอ ทำไมมันตาย3เลยครับนี่ครับ passive ก่อน โอเค แล้วก็ขึ้นขี่กันเลยครับ เรียบร้อยไปลุยกันต่อครับผม รู้สึกว่าจะมี angler มาด้วยนี่ angler จะเอาเหรอกัดไปมาเลย เข้ามาเข้ามากัดไปกัดไป กัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเนี่ย สู้มันสู้มันอย่าไปยอมแพ้มัน ขยันกัดไปเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว กัดต่อเรียบร้อย กว่าจะกัดตาย ได้เป็นอะไรมาด้วยเนี่ย เป็น anglerfish gill นะครับผม หน้าตาคล้ายๆพวกตับเลยไอ้หลามก็มากัดไปอุ้ยไอ้หลามกัดแรงมากครับผม สู้ไปสู้ไปแล้ว หลามเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยกัดโคตรแรง แต่ถ้าเกิดว่าเราวนดีๆนี่รู้สึกว่ามันจะกัดเราไม่โดนนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ สู้ต่อสู้ต่อเลือดออกแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวน้อง กัดไปกัดไป อุ้ยมีโมซาซอมาด้วยเดี๋ยว ไอ้หลามพอได้แต่โมซาซอนี่โหดเกินไปไหม อุ้ยโมซาซอกัดโคตรแรงเดี๋ยวก่อนครับ เกือบตายครับผมหนีก่อนหนีก่อน อาการล่อแร่มาก เมื่อกี้เกือบจะชนะฉลามอยู่แล้วนะครับ อีกนิดเดียว เดี๋ยวขึ้นมาพักก่อน ทีนี้ก็จะขอเพิ่มเป็น damage ไปเลยนะครับ เพิ่ม damage ไป แล้วก็น้ำหนักไปที่ 2,000 นะครับผม speed ไปที่ 250 ที่เหลือก็อัด damage ไป ค่าประสบการณ์เมื่อกี้ก็ยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาละครับทีนี้ก็ได้เวลาใส่ชื่อกับมันแล้วนะครับส่วนชื่อมันผมจะตั้งชื่อว่าฮารุนะครับโอเคไปน่าจะน่ารักดีแล้วก็เลือดตอนนี้ผมอัพไปที่ 210,000 นะครับ 3,450 damage อยู่ที่ 114,258 ตอนนี้ก็น่าจะสู้กับโมซาซอได้แล้วแหละโอเคลงไปลุยกันเลยครับ เมื่อกี้ตัวอะไรมากัดเราเนี่ยอุ้ยไอ้หลามตัวเมื่อกี้นี่ว่า กัดไปเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่มีโมซาซอมันตายนานแล้วครับ ลงล่างกันเลย รอบนี้น่าจะผิวขึ้นเยอะ เดี๋ยวผมจะลองถอดหมวกด้วยนะครับจะได้ดูว่าเราจะสามารถใช้ออกซิเจนจากมันนะครับได้มากน้อยขนาดไหนโมซาซอเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย การขึ้นแนวดิ่งนี่ยากมาก ไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้โหไวเหลือเกินนี่กระจุยไปโอเค ทีนี้ก็ถอดหมวกออกเลย เดี๋ยวจะได้ลองใช้ออกซิเจนจากมันดู เข้ามาเข้ามา รอบนี้สู้ได้แล้วน้องกัดไป อย่าหนีอย่าหนี จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตามไปกัด ตามไปกัดอย่างเดียวอุ้ยเดี๋ยวกัดไม่โดนโอเคเรียบร้อยไป เฮ้ยเดี๋ยวด้านหลังหนึ่งตัวเข้ามาเข้ามาอู้ไม่ใช่หนึ่งสองเลยครับกระจุยไปแล้วครับผม แองเลอร์ก็มากับเขาด้วยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปโดน Temporal นะครับผมสลบเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป รอบนี้ต้องตามติดเรามียาอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปไกลขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมต้องตามมันไปอ่ะ โอ้โหพวก Temporal นี่ไม่ดีเลยเนี่ย หยุดก่อนหยุดก่อน ดูการลอยตัวนะครับไปไกลแบบไกลมากอ่ะ เหมือนจะไปแบบไม่มีวันหยุดเลยด้วย หยุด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  ไม่ยอมหยุดว่ะ หยุดตรงนี้ดิหยุดตรงนี้ดิ โอ้โหขนาดมีแบบภูเขามันก็ยังไม่หยุดนะเนี่ย โอ้โหมันจะไปไหนเนี่ยตามอยู่ตามอยู่นี่สงสัยขึ้นบกไปเลยมั้ง หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่ยอมหยุดง่าย ใส่ยาใส่ยา จะใส่ยาใส่ยาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้จะใช้ยาใช้ไม่ทัน ตามไปครับผม ออกซิเจนเราจะหมดแล้วเนี่ย ขอเติมออกซิเจนหน่อย เติมไม่ได้ด้วยเดี๋ยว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  รอแป๊บรอแป๊บ โอเค นี่ไงครับได้ออกซิเจนมาแล้วครับผม ตามมันต่อไปตามมันต่อไป โอ้มาไกลมากอะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะอัปเดตแก้ปัญหาตรงนี้สักทีเนี่ย ออกซิเจนนี่เก็บได้ถึง 9,000 นะครับ240 ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ยังไปต่อได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอแป๊บรอแป๊บ โอ้โหยังไม่หยุดเลย หยุดดิหยุดดิ สรุปเลยคือยังไม่หยุดนะครับ ผมต้องใส่ยาสีขาวก่อนแล้วยาสีขาวผมหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อมาอยู่ที่เลขหนึ่ง เมื่อกี้ใส่ไม่ทันมาอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปโอเค เดี๋ยวรอแค่จังหวะนะครับใช้ยาอย่างเดียว ตามมาไกลมากมาดักหน้าเลย มาดักหน้าก่อนเลยกดรีโมทใช้ยาตื่น ตื่นดิตื่นดิ เรียบร้อยครับผมโอ้โหกว่าจะตามมาได้แล้วก็ใช้ได้โอเคครับทีนี้ก็ไปลุยกันต่อเลยครับด้านล่างมีเนสซี่ด้วยเฮ้ยเนสซี่ของเรานี่ว่าต้องช่วยต้องช่วยตีกับ legendary นะครับฉลามอยู่อย่างนี้พอไหว โอ้โหแต่อึดมาก นี่ขนาดกัดไปหลายทีก็ยังไม่ตายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เราคนเดียวด้วยนี่ยังมีเนสซี่ของผมอยู่สู้ได้หรือเปล่าสู้ได้หรือเปล่าจัดไปจัดไปเร็ว เอาให้มันตาย สถานการณ์ของเนสซี่เราเป็นไงบ้างเนี่ย พอไหวไหม น่าจะไหวอยู่มั้งโอ้ทำไม legendary ฉลามมันอึดขนาดนี้เนี่ย อึดสุดๆเลยสู้ไปสู้ไปแล้ว โอ้กัดยังไงก็ไม่ตายครับ เลเวลประมาณ 2,000 เอง legendary ทำไมยังไม่ตายอีกก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเพิ่ม damage ไปอีกดีกว่า นี่ขนาด damage อยู่ที่ 100,000 แล้วเนี่ย ยังฆ่าไม่ได้เลย อัดไปที่ 135,320 แล้วก็ยังมี Titan Angler มาอีกนะครับ Titan Angler นี่ผมไม่เคยเจอเลยครับไม่แน่ใจว่าเราจะหาได้จากที่ไหน เจอยากมาก legendary ฉลามนี่ทำไมมันอึดจังวะเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวนี้ต้องมี damage นะครับที่เบามาก แล้วก็เวลาเราขี่ไอ้ตัวนี้อยู่นะครับมันจะเติมออกซิเจนอัตโนมัติเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมมีความรู้สึกว่ามันลดลงมาแล้วนะอยู่ดีๆมันก็เต็มต่อครับโอเคกระจุยไป1ตัวตายไป2เลยดีกว่า โดนเนสซี่นะครับผมมีตัวฮารุฆ่าตัวสุดท้าย โอเคเรียบร้อยไปหลังจากที่เราฆ่า legendary ฉลามไปนะครับเลเวลก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้ก็เพิ่ม damage ไปเลยดีกว่า ไอตัวนี้เลือดได้แค่ 213,450 ผมว่ามันไม่น่าจะโหดกว่านี้แล้วมั้ง อัด damage ไปเลยครับ ไม่ใช่สายบู๊อะไรตอนนี้ damage มาตันอยู่ที่ 160,000ครับ 2,700 ตอนนี้ว่ายกลับบ้านแบบแพ็คคู่เลยนะครับผม เนสซี่ก็ตามมาด้วยโอ้เนสซี่ไวกว่าเราเยอะเลยเนี่ย แต่เวลามันอยู่ในน้ำมันก็น่ารักดีนะครับ แต่มีข้อเสียคือว่ายน้ำช้าไปหน่อยเอาละครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับผมได้เวลามาทดสอบ damage กันแล้วครับเริ่มจากการกัดก่อนเลยครับการกัดอยู่ที่ 187,918 นะครับการคลิกขวาตัวนี้ไม่มีอะไรครับผมการกด C นะครับเป็นการลดตัวลงครับผมกด Space Bar เป็นการลอยขึ้นโอเคครับทีนี้ก็มาลุยใต้น้ำกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม แต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงเป็นพวกเทมเบอร์ไว้ เพราะอันตรายมากชาร์จไปหนึ่งทีกระจุย Angler นี่เละหมด เดี๋ยวต้องดูจังหวะดีๆเอาตัวเล็กๆก็พอแมงป่องทะเลเรียบร้อยไป ตัวใหญ่นี่เราก็ไหวอยู่อย่าเป็น Temporal อย่างเดียวนี่เข้ามาดิ โมซาซงโมซาซอเข้ามาเลย กัดไปกัดไปเฮ้ยเมื่อกี้มี Temporal มาด้วยเดี๋ยวหลบก่อน Temporal นี่โคตรอันตรายโอ้มาเพียบมาเพียบเลย Angler มาเยอะแบบนี้ชอบ เดี๋ยวต้องรีบเอาเป็นพวก mod Temporal ออกโดยเร็ว เข้ามาเข้ามาเข้ามากัดไปกัดไปนี่กระตุยกระตุยหมด เมื่อกี้มีฉลาม Temporal ผมเห็นแล้วแต่ว่าหนีก่อน น่าจะโดนพิษของพวกแมงป่องทะเลมาด้วยมั้งเนี่ยค่าสลบขึ้นมาเยอะใช้ได้นะครับ โอ้ฉลาม Temporal มาเพียบเลย เปลี่ยนพื้นที่ก่อนตรงนี้ไม่เอาแล้วครับตอนนี้มันเริ่มจะแห่ตามผมมาเพียบเลยครับผมโอ้โห มาเป็น10ตัวเลยเนี่ย ต้องหนีก่อนแล้ว อันตรายมากเอาไอ้ตัวด้านหน้านี้ก่อนกระจุยเอเปกเพซิโอซอ ยังไม่หมดยังไม่หมดจัดไป ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ Temporal สู้อยู่เข้ามาดิกัดไปสู้ตายเว้ยกัดรัวๆกัดรัวๆนี่ตายหมดตายหมดเข้ามาเข้ามากัดแหลกกัดเรียบ สู้ตายสู้ตายบอกแล้วไม่มีถอย มันจะแหลกเวลาเราแทะเนื้อนะครับนิดนึง ไม่ถือว่าเยอะมากอย่าหนีอย่าหนีโอ้ยตัวนี้วิ่งหนีเลยครับผม แต่ว่าผมว่ายน้ำตามมันไม่ค่อยทันเท่าไหร่กัดไปนี่ตายคู่เลย ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเอเปกโอ้เนสซี่ขนาดว่ายน้ำขึ้นข้างบนมันยังตามมาได้เลยเนี่ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพลังอะไรเนี่ยเฮ้ย warship เดี๋ยว เฮ้ย warship อยู่ในน้ำเฉยเลย โอ้โห ตกใจหมด มาได้ไงวะเนี่ย แสดงว่ามันหนีพวกไอ้ก๊อตกับไททันก๊อตแน่นอนเลยครับ โชคดีที่เมื่อกี้ไม่โดนไม่งั้นตาย เดี๋ยวลำแสงอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ ปลาของผมสลบไปแล้วนะครับ เราจะเรียกว่าปลาก็เลยกัน อ๋อแค่หล่นอย่างเดียวนี่โอเคไม่ได้สลบครับแค่หล่นอย่างเดียวโอเคครับสรุปเลยก็คือว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมีประโยชน์แค่การให้ออกซิเจนนะครับแล้วก็การเดินทางเท่านั้นนะครับผมส่วนเรื่องการบู๊อะไรก็ไม่เหมาะที่จะไปสู้กับใครเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ